สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การติดตั้ง เสาสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับ ซึ่งซื้อมาในราคา 125 บาทนะครับ ได้ สายสัญญาณมาก็ประมาณ ก็ รับสัญญาณได้ดีนะครับ คุณภาพก็พอใช้ได้นะครับ ซึ่งอยู่บ้านผมอยู่ห่างจากสถานีส่งสัญญาณ 35 กิโลเมตรนะครับแรกๆก็สามารถดูได้นะครับ พักหลังๆมามีเมฆฝนนะครับ ก็ทำให้สัญญาณขาดๆหายๆนะครับ ตอนนี้ก็ ดูไม่ได้เลยนะครับ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนมาเป็นเสาสัญญาณ รับสัญญาณดิจิตอลนะครับ ก็เพราะว่า กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ รุ่นเดิมๆนะครับ ก็ไม่สามารถดูได้นะครับ เนื่องจาก ผู้ให้บริการนะครับ ได้งดส่งสัญญาณนะครับ เขาใช้การส่งสัญญาณระบบใหม่นะครับทำให้ต้องได้ เปลี่ยน จากกล่องจานดาวเทียมนะครับ มาเป็นกล่องดิจิตอล นะครับ ก็ จริงๆแล้วทีวีดิจิตอลหรือสมาร์ททีวีนะครับ ก็สามารถ ใช้สัญญาณนะครับ เสียบที่ด้านหลังทีวีได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ต่อผ่านกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ แต่ ผมได้ทดลองแล้วนะครับ ถ้าต่อผ่านทีวีนะครับ สัญญาณจะไม่นิ่งเท่ากับกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้กล่อง ควบคู่กับทีวีนะครับ แต่ ใช้มาวันหนึ่งนะครับ ก็ สัญญาณขาดขาดหายๆนะครับ เป็นดังที่เห็นในภาพนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่ คิดจะเปลี่ยนกล่องสัญญาณรับสัญญาณนะครับ ว่าจะ ใช้เป็นแผงรับสัญญาณหรือจะใช้ กล่องสัญญาณดาวเทียมนะครับ ผมคิดว่าจะใช้กล่องสัญญาณ ดาวเทียม น่าจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าจากบ้านผมเนี่ยจาก สถานีมาถึงบ้านก็ 35 กิโลนะครับ ซึ่ง ต้องตั้งเสาสัญญาณสูงถึง 10 เมตรขึ้นไปนะครับ ถึงจะรับสัญญาณได้ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็พอรับสัญญาณได้บ้างนะครับ ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงมีเมฆฝนก็ สัญญาณภาพก็เป็นดังที่เห็นแหละครับ